น้องเข้าบ้านนะ นะ เดี๋ยวแม่มา พี่เผาไปด้วยตะขบไปด้วยนะครับนะ พี่ได้ไปป่ะหลบไปไหม ไปป่ะ ไปไหมครับ ไปเปล่า ไปไหม ฮะ ฮ่าเออไม่ไป อ่ะงั้นเดี๋ยวแม่มานะ นะลูกนะรู้เรื่องไหม ฮะ รู้เรื่อง รู้เรื่องไหมครับ อ่ารู้เรื่องอ่ะอ่ะพี่จ๊าบกับลูก จ๊าบไปกับแม่ไหม นะคะ เตรียมพร้อมแล้วครับ เตรียมพร้อมกันแล้วครับเดี๋ยวรอพี่หมีกินข้าวก่อน ทุกคนดูพี่จ๊าบ <laughs> จ๊าบ พอดีแม่จะพาตะขบกับกะเพราเข้าบ้านค่ะทุกคนใส่เชือกจูงไว้ พี่จ๊าบจะจูงน้องทุกคน จ๊าบจะจูงน้องเหรอลูกเหรอ ทุกคนเดี๋ยวไปดูนะคะเดี๋ยวแม่จะไลฟ์นะคะทุกคนเดี๋ยว จะตามเข้าไปดูในบ้านนะคะจะพาตะขบ สัญจรค่ะวันนี้แต่งตัวกันเรียบร้อยแล้วค่ะไปพี่เผาลงมาลูกเร็ว ให้พี่จับเล่นกับน้องก่อนรอพี่หมีกินข้าวก่อนค่ะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะประมาณนี้ครับ พี่ด้า ทุกคนดูพี่จับค่ะ วนแต่ตะขบนะคะทุกคน